ทุกคนเคยมีเพื่อนสนิทแบบฉันหรือเปล่า ฉันชื่อว่าแก้วใจนะ และตอนนี้ฉันกับเพื่อนสนิทน่ะนัดเจอกันที่นี่ รู้อะไรไหม การมีเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นเพื่อนรักน่ะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย เธอน่ะมีชื่อว่าชูเว ฉันมาแล้ว แก้วใจเอ้ยเย้เพื่อนรักกว่าจะมานะเนี่ยลาจะว่าไปคนดูน่ะมีเพื่อนสนิทหรือเปล่า
ลาลา
แล้วเพื่อนสนิทชื่ออะไรหรอ คอมเมนต์ให้ดูหน่อยได้ไหมนั่นน่ะสิแท็กเพื่อนให้มาดูด้วยนะ การมีเพื่อนสนิทแบบนี้นะ เราก็สามารถเล่นด้วยกันได้ทั้งวันเลยนี่แน่ <laughs> โอ๊ยทำตกงั้นเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวทำใหม่นะ1 2 3นี่แน่1 2 3โอ้นี่แน่ชูเว1 2 3นี่
โอ้ย
รับไม่ได้ซะแล้ว <laughs> สนุกจังเลย นี่คือเพื่อนรักของฉัน เธอมีชื่อว่าชูเว ชูเวตั้งใจเรียนมากๆ ชูเวก็มาจากบ้านนอกด้วยอะโอ้ยข้อนี้ทำยังไงเนี่ย
โอ้
มีอะไรงั้นเหรอแก้วใจ แก้วใจทำไม่ได้ข้อไหนถามเราได้นะ
โอ้
งั้นหรอกเหรอ พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันยังไงล่ะแก้วใจคือว่าการบ้านคณิตข้อนี้ยากมากเลยอะช่วยฉันหน่อยได้ไหมชูเวหารร่วมมากนี่มันคืออะไรงั้นเหรอคำตอบนี้ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยอ๋อ
โอ้ อ๋อ
ถ้าเป็นหารร่วมมากก็คือจำนวนเต็ม2จำนวนซึ่งไม่เป็นศูนย์พร้อมกัน ก็คือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่หาร2ทั้ง2จำนวนลงตัวแบบนี้นี่เองรีบจดดีกว่า
โอ้
สุดยอดไปเลยชูเวเก่งจังเลยอะอ้าวการมีเพื่อนสนิทมันดีแบบนี้นี่เองขอบคุณนะ <laughs> น่ารักจังแก้วใจ
เอ๊ะพี่เป็นพี่ชายของน้องแก้วใจนะ อุ้ยน้องซูเวเก่งมากเลยอ่ะนี่ขนมทานกันก่อนนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยพี่ชายที่แสนดีของเธอเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจนะ อุตส่าห์สอนน้องสาวของพี่
แก้วใจมีพี่ชายที่แสนดีจังเลยนะ อิจฉาจัง แต่ว่าแก้วใจอิจฉามากกว่าที่มีเพื่อนสนิทแบบชูเวน่ะเฮ้อทำการบ้านกันดีกว่าเรา
นักเรียนจ้าวันนี้เรียนแค่นี้พอกันก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่ครูบอกไว้ล่ะอ้าวมีคนไม่มาโรงเรียนด้วยแฮะงั้นเดี๋ยวขอครูไปกินข้าวก่อนแล้วกัน
โอ้ยทำไมช่วงนี้ฉันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เข้าเรียนทุกคาบไม่ทราบอะไรเลยอะคลอ
โอ้ยยายอาอายจะไปทราบได้ไงล่ะเนี่ยนอนหลับจนน้ำลายไหล
เอ๊ะทำไมวันนี้ชูเวไม่มาวันเกิดฉันด้วยนะเธอจะได้ทำการบ้านหรือเปล่าเนี่ยทำยังไงดีอะไม่สบายหรือเปล่าเอ้ยและในวันที่เพื่อนสนิทของฉันไม่มาโรงเรียนอะนะฉันก็รู้สึกแย่อยู่แล้วว่าเพราะว่าไม่มีใครคุยด้วย ต้องไปกินข้าวคนเดียว เดี๋ยวแบบนี้ต้องโทรหาชูเวก่อน เธอจะป่วยหรือเปล่านะ
ไงว่าไงแก้วใจ
ชูเวทำไมไม่มาโรงเรียนงั้นหรอ ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่เลยนะ มาแล้ว การบ้านเยอะด้วยนะ ฉันเก็บการบ้านไว้ให้เธอด้วยแหละ ดูเหมือนว่าชูเวจะส่งข้อความมานะ และบอกว่าเธอไม่สบายนะ ในวันที่เพื่อนสนิทไม่สบายทำไมฉันต้องอยู่โรงเรียนล่ะ ฉันต้องมาที่บ้านของเธอ โอ้ดูเหมือนว่าเธอเช่าห้องที่นี่ด้วยนะ เอ๊ะทำไมไม่เห็นจะมีชูเวเลยอะเห็นแต่เจ้าหมาบ้องแบงเนี่ยสรุปแล้วเธอหายไปไหนกันนะชูเว ติดต่อไม่ได้เลยย่ะ
เอาล่ะเอาล่ะนี่พนักงานใหม่ตั้งใจทำงานนะเธอชื่ออะไรอ่ะอ๋อพนักงานใหม่ชื่อว่าชูเวสินะมาทำงานพาร์ทไทม์นี่ทำให้มันดีๆนะเสิร์ฟลูกค้าแล้วก็ตั้งใจทำงานซะค่ะค่ะก็ระวังอย่าให้มันตกด้วยว้ายฉันพูดยังไม่ขาดคำเลยอย่าเธอน่ะตั้งใจทำงานนะไม่งั้นฉันหักเงินแน่ๆนี่นายก็เป็นพนักงานเหมือนกันก็ช่วยดูแลเธอบอกเธอด้วยนะ
ครับ
วันนี้ฉันหมดธุระหน้าที่ฉันแล้วฉันเป็นผู้จัดการนะไปดีกว่า
เอ้ยรู้สึกแย่จัง
เอ๊ะ
นี่ชูเวหันมานี่เซถ้ามีอะไรให้เราช่วยก็ถามเราได้นะทำงานให้มันดีๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจ้านายจะด่านะเข้าใจแล้วจ้าขอบคุณนะจริงๆแล้วฉันน่ะขาดเรียนมาทำงานพาร์ทไทม์ก็เพราะว่าอยากจะส่งเสียตัวเองยังไงล่ะแล้วก็จะวันเกิดของเพื่อนฉันด้วยฉันก็จะได้เอาเงินไปซื้อของขวัญเอาใจเพื่อนรักรอก่อนนะตั้งใจทำงานก่อน
<coughs> ยายมาแล้วจ้านี่หนูยายขอชาเย็นแก้วหนึ่งหน่อยสิจ้า
ขอแบบว่าหวานน้อยเด้อ ได้จ้ะยายนี่เลยจ้ะหนูทำให้แล้วดื่มให้อร่อยนะคะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไว้ใช้บริการใหม่นะจ๊ะคุณยาย นี่แม็กเวลร้านชาไทยนี่อร่อยสุดๆไปเลยนะฉันบอกให้
นี่อันไหนบ้างที่มันไม่อร่อยสำหรับเธอฮะเธอน่ะชอบกินหมูมามตลอดแหละ
โอ้ยนี่นายจะบอกว่าฉันเป็นหมูตุ๋นเรื่องไงฮะมันอร่อยจนอดใจไม่ได้นี่นะเชอะเอ๊ะทำไมคนนั้นหน้าตาคุ้นๆจังเลยเหมือนเพื่อนเราเลยอะ
นั่นมันเพื่อนรักของแก้วใจนี่
โอ้นี่คุณครูถามหาอยู่นะทำไมเธอไม่ไปโรงเรียนน่ะที่ไหนได้มาทำงานพาร์ทไทม์นี่เองแก้วใจก็เป็นห่วงเธอด้วยนะเห็นโทรหาเธอบ่อยๆอ่ะอย่าบอกเรื่องนี้กับแก้วใจนะฉันน่ะมาทำงานพาร์ทไทม์ก็เพราะว่าฉันต้องเก็บเงินส่งเสียตัวเองเรียนแล้วก็อยากจะซื้อของขวัญวันเกิดให้แก้วใจ
โอ้แบบนี้นี่เองแต่ว่าเธอไม่สมควรที่จะขาดเรียนนะ
ก็ทำยังไงได้อะไม่งั้นฉันต้องกลับไปเรียนที่บ้านนอกอะดิ
อ๋องั้นฉันเข้าใจแล้วแหละช่วยทำกาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตดูไบให้ยายอาอายด้วยนะ
อ๋อจะทำเดี๋ยวนี้แหละอ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองสินะงั้นก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไม่บอกก็ได้ขอบคุณนะอาอายโอ้ยโอ้ยเครื่องเกือบพังแน่ดูท่าทางจะมือใหม่อยู่นะเนี่ยขอลองชิมหน่อยแล้วกันนะช็อกโกแลตดูไบ
อ๋ออร่อยดีนะเนี่ย
โอ้ฝีมือเธอสุดยอดกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบายหวังว่าพวกนั้นจะไม่บอกความลับฉันนะ เฮ้ยทำไมเพื่อนสนิทของฉันยังไม่มาอีกล่ะเนี่ยเป็นห่วงจังคิดถึงฉันอยู่แล้วสิแก้วใจเอ๊ะเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยชูเวหายไปไหนมาตั้งนานเนี่ย <laughs> คิดถึงเราอะดิก็คิดถึงสุดๆยังไงล่ะโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยตุ๊กตางั้นเหรอก็ใช่นะสิเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเกิดของแก้วใจก็เลยหยุดเรียนไปซื้อของขวัญให้แก้วใจน่ะนี่เลยโอ้ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนรักเพราะว่าชูเวรักแก้วใจมากยังไงล่ะแบบนี้เนี่ยเพื่อนรักอย่างแก้วใจเนี่ยก็ทำการบ้านไว้ให้ด้วยนะพอดีเลยชูเวก็จะได้ส่งงานทันยังไงล่ะเย้ในที่สุดชูเวก็มาโรงเรียนและฉันก็มีความสุขมากๆสนุกมาก
ฮะ สนุกจังเลยนะ
เพื่อนสนิทกันน่ารักจังเลยเนาะ
โอ้นั่นสิไม่เหมือนฉันกับเธอเลยอะยายอาอายการมีคนที่รักเราแบบว่าจริงใจแล้วก็มีอะไรช่วยเหลือกันเนี่ยมันดีจังเลยนะฉันอยากมีเพื่อนสนิทแบบนี้จังว่าแต่พวกนายสองคนยังสนิทกันเหมือนเดิมปะเนี่ย
นั่นเด็กพี่พิมพ์กับชูก้าเป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้เห็นเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อยแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันแล้วนี่นานเนอะพี่พิมพ์ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไปกินข้าวด้วยกันได้ไหมอะฮะพี่พิมพ์
ไม่สนใจหรอกเลิกกันแล้ว
เอ๊ะ ทำไมพี่พิมพ์ดูเย็นชาจังเลยอะแบบนี้ไม่โอเคเลยเอานี่ชูเวจ้าผอ.เรียกไปพบหน้าพอดีว่าผู้ปกครองมีเรื่องอยากจะคุยด้วยตอนนี้เลยนะ
เอ๊ะชูเวให้แก้วใจไปเป็นเพื่อนหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวชูเวก็มาแล้วแก้วใจรอที่ห้องนะจะรอนะ
หนูชูเวสินะมาแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะคุณผอ.พอดีว่าคุณครูบอกว่าให้มาพบคุณน่ะ
อ๋อดีแล้วล่ะที่มาน่ะพอดีว่า
ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอนะว่าเธอไม่สามารถเรียนที่นี่ต่อได้เอ๊ะทำไมล่ะคะ
เพราะว่านั่นไงแม่ของเธอมาแล้ว
แม่งั้นเหรอหมายความว่ายังไงอะ
เฮ้อชูเวแม่ขอโทษนี่อย่าบอกนะว่ามาโรงเรียนนี้เพราะว่าจะพาหนูลาออกอะเวแม่ขอโทษจริงๆนะหนูต้องกลับบ้านนอกแล้วอะ
เฮ้ยทำไมถึงไม่เข้าห้องล่ะชูเวจะไปไหนงั้นเหรอเธออยู่ที่ไหนเนี่ยแก้วใจมานั่งรอฉันอยู่ที่นี่เองสินะหายไปไหนมาฉันนึกว่าเธอหายไปอีกแล้วว่ะรอบนี้ฉันมาบอกลานะ
จริงๆแล้วฉันน่ะจะต้องกลับบ้านนอกแล้วก็กับแม่ฉันจะไม่ส่งเรียนที่นี่อีกแล้วนะ
ไม่จริงฉันขอโทษนะแก้วใจที่ต้องลาเธอแบบเนี้ยแต่ว่าชูเวเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวของฉันนะไม่อยากให้จากไปเลย
ชูเวได้เวลาไปแล้วลูกมันจะข้ามก่อนนะ
แล้วเธอจะมาตอนไหนอีกอะ
ฉันยังไม่รู้เลยแก้วใจโชคดีนะไม่อยากจากไปเลยอะในวันที่เราต้องจากเพื่อนรักไปมันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยค่ะคุณแม่ไว้เจอกันใหม่นะ
นี่อาจจะเป็นความทรงจำดีๆที่สุดกับชูเวแล้วสินะเพื่อนสนิทชูเวต้องจากที่นี่ไปเพราะว่าเธอต้องกลับไปช่วยงานที่ไร่เฮ้ยมานี่มาฉันช่วยเหลือแกเจ้าวัวน้อย
เจ้าซีอยู่นิ่งๆสิโอ้ดูลูกเราสิชูเวดูท่าทางจะเศร้านะเพราะว่าขาดจากเพื่อนรักมาน่ะแม่รู้สึกผิดจังเลยชูเวเอ้ย
และฉันไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนที่ฉันจะได้เจอเพื่อนสนิทของฉันและแล้วฉันน่ะก็ตัดสินใจช่วยคุณแม่ดีกว่าไว้ถ้าฉันมีเงินมากๆฉันจะเข้าไปในเมืองแล้วก็ไปหาเพื่อนรักแต่อีกไม่นานเพื่อนรักก็คงลืมฉันไปแล้วแหละเพราะว่าฉันอยู่ไกลแสนไกลแต่ถึงอย่างนั้นฉันก็จะไม่มีวันลืมเพื่อนสนิทของฉันที่ชื่อแก้วใจหรอกนะ
เอานมไปขายดีกว่าดูสิลูกเราเศร้ามากๆเลยอะลูก
หนูไม่เป็นไรค่ะคุณแม่หนูสบายดีพอพ้นสายตาพ่อกับแม่ฉันก็แอบมาร้องไห้เพราะว่าคิดถึงเพื่อนสนิทนะ
เอาล่ะนักเรียนจ้าคุณครูก็สอนแค่นี้พอก่อนนะครูยังไม่เข้าใจเนื้อหาเรื่องนี้นะเดี๋ยวครูไปอ่านเพิ่มเติมมาก่อนแล้วกันโอ้ดูเหมือนว่ามีเด็กย้ายโรงเรียนแล้วสินะอุ้ยเหลือกันแค่นี้เองเหรอนักเรียนเนี่ย
โอ้แล้วครูจะตอกย้ำทำไมเนี่ยดูสิแก้วใจนะเศร้าเลยอะดูท่าทางเธอน่ะจะคิดถึงเพื่อนมากๆนะ
แก้วใจโอเคหรือเปล่ามีฉันเป็นเพื่อนก็ได้นะนี่หันมาคุยกับเราหน่อยสิ
ชูก้าไม่เป็นไรเราอ่ะไม่สนิทใจเท่ากับชูเวนะขอโทษด้วยนะโอ้ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอมคบใครเป็นเพื่อนเลยอ่ะ
ฉันว่าต้องบอกความจริงแล้วแหละเราต้องช่วยเหลือเธอแล้วนะเธอจะได้ไม่เศร้าไปมากกว่านี้นะนี่แก้วใจเธอรู้อะไรไหมชูเวน่ะไปที่ร้านกาแฟแล้วก็ทำงานเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียนแล้วก็ซื้อของขวัญให้เธอด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลยจริงเหรอทำไมต้องปิดบังกันด้วยเนี่ยโทรหาก็ไม่ติดเลยอะก็เพราะว่าเพื่อนสนิทนะบางครั้งก็ไม่อยากบอกให้รู้เพราะว่ากลัวเพื่อนเศร้าแบบนี้ยังไงล่ะแต่ถ้าเธอไม่อยากเศร้าไปกว่านี้เนี่ยพวกเราก็ไปหาชูเวที่บ้านนอกกันสิโอ้แบบนี้นี่เองและแล้วเพื่อนๆในห้องของฉันก็พาฉันน่ะไปที่บ้านนอกของชูเวเพื่อที่จะไปหาเพื่อนไปกันดี้กว่าเรา
เย
โอ้ยทำความสะอาดมาทำความสะอาดมาใกล้เสร็จแล้วนะ
เอ๊ะนี่ชูเวยังทำความสะอาดอยู่เหรอจ๊ะอ๋อมีคนมาหานะจ้าชูเวเห็นบอกว่าเป็นเพื่อนกับหนูด้วยนะไปดูหน่อยสิ
อ๋อได้จ้ะใครมาหาฉันกันนะ
นอกจาก
หรือว่าแก้วใจจะมาหรือเปล่าเฮ้อยู่ตรงไหนล่ะท่าทางแล้วฉันน่าจะคิดถึงเพื่อนมากเกินไปสินะไม่เห็นจะมีใครมาเลยอะอยู่บ้านนอกขนาดนี้ใครจะมาหาเราได้เหรอเนอะเน่พวกเรามาแล้วชูเว
ดู เอ๊ะเสียงนั่น
พวกเรามาหานะ
เอ๊ะแม็กเวลอาไอพรีพรีมมากันหมดเลยเหรอเนี่ยแล้วไปไงมาไงถึงได้มาหาฉันที่นี่ล่ะจ๊ะ
ก็พาคนสำคัญมาหายังไงล่ะคนที่เธอถามหาก็คือแก้วใจ ในที่สุดเราก็ได้เจอเพื่อนรักแล้วนะอยากกินชาไทยฝีมือชูเวสุดๆไปเลยอะแก้วใจมาหาชูเวแล้ว
เอ๊ะแก้วใจแก้วใจมาจริงๆด้วยขอบคุณมากเลยนะที่พาแก้วใจมาที่นี่นะนี่หมายความว่า
พวกอาอายพาเรามาหาเธอยังไงล่ะเย้ในที่สุดวันนี้มันก็เป็นจริงฉันได้เจอเพื่อนรักและเราก็ดีใจกันมากอย่าหายไปแบบนี้อีกเลยนะชูเวเราเป็นเพื่อนรักกันต้องติดต่อกันไว้สิ ขอโทษด้วยนะที่บ้านของฉันน่ะมีปัญหาก็เลยไม่ได้ไปเรียนนะงั้นเอาเป็นว่านะเราก็มาหาเธอบ่อยๆก็ได้นี่นะว่ามาแล้วเนี่ยมีที่ไปเล่นหรือเปล่าล่ะไหนๆก็มากันแล้วงั้นก็ไปเล่นกับฉันกัน และแล้วเราก็ได้เจอกันอีกครั้งหากคิดถึงกันก็แค่ไปหาสินะตรงนี้บรรยากาศดีจังเลยอย่าบ้านนอกนี่มาเล่นว่าวกันดีกว่า
ของเราขึ้นสูงกว่านะพรีพริม
ลมแรงมากเลยอะชูก้า
เย้สนุกจังเลยครับที่นี่นะ
<laughs> ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอกันแล้วสินะการมีเพื่อนสนิทที่ห่างไกลกันน่ะจะต้องคิดถึงกันมากแน่ๆเลยอะเอาน้องๆมีโมเมนต์ที่ห่างไกลกับเพื่อนอย่าลืมส่งข้อความไปหาและบอกคิดถึงกันนะคะสำหรับวันนี้พี่อาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
Candy Pinky.